สวัสดีครับวันนี้มาแชร์เทคนิควิธีการ การถอดหน้ากากวิทยุรถยนต์ เชฟโรเลตโคโลราโดรุ่นปี สองพันสิบสอง เพื่อที่ว่าเราจะทำการ เปลี่ยนวิทยุเดิมที่ติดมากับรถยนต์นะครับ สำหรับวิทยุเดิมที่ติดมากับ รถยนต์จะเป็นวิทยุ แบบหนึ่งดินนะครับ เราก็จะเปลี่ยน เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็น วิทยุ หน้าจอ เจ็ดนิ้วนะครับเป็นวิทยุสองดิน Android เดี๋ยว เรามาดูขั้นตอนวิธีการถอด หน้ากากนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลย ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ ตรงส่วนนี้นะครับผมจะได้ทำการ ถอดวิทยุไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนื่องจาก เดิมที ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ถ่ายทำคลิปไว้แต่ คิดไปคิดมาก็ ถ่ายทำไว้ดีกว่าเผื่อมีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมที่ใช้รถ รุ่นนี้อยู่นะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการ แกะหน้ากาก ในส่วนของ การเปลี่ยนวิทยุรถยนต์รุ่นนี้นะครับ อันดับแรกเลย ให้เราแกะหน้ากากในส่วนของ บริเวณนี้นะครับจะเป็น ส่วนของที่จุดบุหรี่นะครับ ถ้ามีเครื่องมือก็ใช้เครื่องมือช่วย ก็จะง่ายนะครับ เราจะใช้เครื่องมืองัดบริเวณ นี้นะครับ จะเห็นว่ามีช่องว่างอยู่เล็กน้อย เนื่องจากผมถ่ายทำคลิป ด้วยตัวเองคนเดียวนะครับก็ จะค่อนข้าง ลำบากนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ดึงในส่วนนี้ออกแล้วนะครับ เราก็จะมีพื้นที่ในการ ดึง หน้ากากในส่วนของ ปุ่มปรับ พัดลมนะครับ ครับในส่วนต่อมาเราก็จะมาถอดหน้ากากในส่วนของ บริเวณปุ่มปรับ พัดลมนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือช่วย นะครับงัด บริเวณนี้นะครับเบาๆนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่า เคยถอดมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วนะครับก็ จะง่ายหน่อย จากนั้นเราก็ดึง ค่อยดึงนะครับมันจะมีกิ๊บล็อก ด้านล่างด้วยนะครับ ก็ดึงออกมาตรงๆนะครับจะมีกิ๊บล็อกด้านล่างอีกคู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวก ปลั๊ก ที่เป็น connector ของ ปุ่มปรับพัดลมแล้วก็ปุ่มปรับ ตำแหน่งแอร์นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานแล้วก็ถอด connector นี้ไว้ก่อน ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ หน้ากาก ที่ครอบ วิทยุไว้นะครับตรงนี้เราก็ ดึงออกมาตรงๆเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ผม ได้ถอด connector ของไฟผ่าหมากไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในความเป็นจริงมันจะต่อกันอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี น็อตยึดอยู่หกตำแหน่งนะครับ จะมี ตรงส่วนนี้ นะครับ และบริเวณนี้อีก สี่จุดนะครับ จากนั้นเราก็จะมาถอด บริเวณ ชุดกาบข้างนะครับ ชุดกาบข้างก็ให้เรางัดในส่วนของด้านล่างนี้นะครับ ดึงดึงมาตรงๆนะครับ ค่อยๆไล่มานะครับ จะมีกิ๊บล็อก อยู่ด้านบนอีก จุดหนึ่ง นี่นะครับกิ๊บล็อกจะมีอยู่ สามตำแหน่งสี่ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ไล่มาจากข้างล่างถึงข้างบนนะครับ เราก็ถอดทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ครับหลังจากที่เราถอดหน้ากาก เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี พื้นที่ให้เรา ติดตั้ง วิทยุตัวใหม่เข้าไปนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอดประกับข้างของวิทยุ ตัวเดิมที่ติด มาจากโรงงานนะครับมา ใช้กับ วิทยุ จอเจ็ดนิ้วที่เราซื้อมาใหม่นะครับ สำหรับตอนนี้ ขอลากันไปเท่านี้นะครับติดตามรับชมกันได้ในตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ